ขอนอบน้อมแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ธรรมะธรรมใจสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง ทำบ้านให้เป็นวัด เวลาเราคิดถึงการทำบุญการปฏิบัติธรรมน่ะนะคะ เราก็อยากจะไปทำบุญที่วัด ตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดสัก 2-3 วันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าการทำบุญทำทาน การทำความดีหรือการปฏิบัติธรรม จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไปวัดก็ได้นะคะ มันไม่เกี่ยวกับสถานที่ มันไม่ต้องผูกติดกับสถานที่ ในเมื่อเรามีความตั้งใจที่จะทำ เราก็ทำที่บ้านให้เป็นวัดก็ได้ เช่น ชวนคนที่บ้าน ตื่นเช้ามาบำเพ็ญกุศลด้วยการตักบาตรพระที่หน้าบ้าน สวดมนต์เป็นประจำทุกเช้าเย็น นั่งสมาธิภาวนาเช้ากลางวันเย็น เดินจงกรมด้วยสติในบริเวณบ้าน ถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะคะ เมื่อเวลาทำงานบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูก็เจริญภาวนาไปด้วยสติ อยู่ในปัจจุบันขณะกวาดบ้านถูบ้าน หากบ้านใครต้องดูแลพ่อแม่ลูกหลาน ก็ดูแลปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา อาศัยพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในการปฏิบัติต่อกันและกัน ถ้าพอจะมีเวลาว่างตรงกันเช่นเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันสำคัญทางศาสนาเป็นต้น ก็ชวนกันไปบริจาคสิ่งของเพื่อเป็นทานให้กับผู้ที่เดือดร้อนตามสถานที่ต่างๆมากมายมีให้ทำเยอะแยะนะคะ หรือถ้าไม่ว่างตรงกันสมัยนี้ก็จะมีบริจาคสิ่งของโดยการส่งไปทางไปรษณีย์ บริจาคปัจจัยโดยการโอนผ่านบัญชีธนาคารหรือ QR Code สะดวกสบายค่ะ ทั้งนี้นะคะ การทำบ้านให้เป็นวัด ต้องมีความไม่หวั่นไหวค่ะ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าต่างๆรอบตัวเรา ไม่ตามใจตนเอง เนื่องจากว่าบ้านเป็นสถานที่ที่เราเป็นตัวเองมากที่สุด เป็นสถานที่ที่เราตามใจตัวเราเองมากที่สุด อยากจะนอน อยากจะรับประทาน อยากจะดูมือถือเล่นโซเชียล อยากจะนั่งเล่นก็คือยืนเดินนั่งนอนด้วยความเคยชิน ดังนั้นต้องฝืนตัวเองอย่างมากนะคะ เมื่อปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน ต้องอย่าหวั่นไหวต่อสิ่งเร้าและความเคยชินเดิมๆของตนเองนะคะ สรุปก็คือเมื่ออยากทำบ้านให้เป็นวัด ต้องมีหลักธรรม พละห้าเป็นเครื่องเกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรมที่บ้าน พละห้าก็คือกำลังห้าประการ อันได้แก่ 1. ศรัทธา คือความเชื่อ มันเป็นกำลังของการควบคุมความสงสัยและความวิตก 2. วิริยะคือความเพียร เป็นกำลังของการควบคุมความเกลียดค้าน 3. สติความระลึกได้ เป็นกำลังของการควบคุมความประมาทและความงมงาย 4. สมาธิ ความตั้งใจมั่น เป็นกำลังของการควบคุมความฟุ้งซ่านวอกแวกไขว่เขว 5. ปัญญา ความรอบรู้ เป็นกำลังของการควบคุมการทำเกินพอดี เนี่ยค่ะ การทำบ้านให้เป็นวัด เราจะต้องมีพละห้าเป็นตัวเกื้อหนุนให้เรากระทำ ต้องมีความพยายามไม่หวั่นไหว เมื่อทำบ้านให้เป็นวัดเป็นประจำทุกวันแล้ว ต่อมาวัดก็จะมาสถิตอยู่ในใจ ช่วยทำให้จิตเราสงบเย็น เพราะมีธรรมเป็นเครื่องรักษา มีสติเป็นเครื่องคุ้มครอง สิ่งเศร้าหมองก็ไม่สามารถจะมาครอบงำเราได้ เพราะใจเรามีเครื่องคุ้มครอง ก็เหมือนใจเราเป็นวัดไปแล้วนั่นเอง มาทำบ้านเป็นวัดกันนะคะ ธรรมะธรรมใจเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สาธุ สวัสดีค่ะ